พี่ทำท่าประหลาดอีกแล้วดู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 พี่ เอาพี่เอาขึ้นมาให้ดูสิ
เอาเอานี่ด้วยเอาลูกใหญ่ด้วยแล้วลูกใหญ่ถือถือลูกใหญ่ถือลูกใหญ่
เอาเดินนี่เดินได้เดินได้ไหม
ถือลูกใหญ่ อ่า อ่า อ่าโอ้ถอยตายตายอย่าไปแย่งพี่เขาดิ เนี่ยเอาลูกใหม่มาลูกลูกใหม่มาแล้วเอา เอาลูกใหม่มาอีกลูกใหม่มาอีก
ข้างล่างลูกเดียวก็พอ
เอาข้างล่างลูกเดียวพอลูกเอาข้างบนเอา
มันจะเอาสองลูกนะเป็นมันไม่ได้หรอกสองลูกอะ
มันไม่ได้ได้ลูกเดียวข้างล่าง นู่นนู่นไปเก็บมาน้องจิ๋ว
เอาลูกเดียวพอพี่ลูกเดียวพอ มันเดินไม่ได้นั่นน่ะมันเดินไม่ได้
หันหน้ามาหาป๊าป๊าสิหันหน้ามาหันหน้ามาทางนี้
ดูดิดู ดูความดื้อของมันดิเนี่ย
นู่นน่ะไปเก็บมาเร็วๆจิ๋วจิ๋วเก็บมาเร็ว
อ่าอ่าบอกบอก โป่งโป่งอ่าอ่าดูดิดูดิทำได้อ่าอ่าอ่าโอเค เอาเดินเดิน เอาเดินเดิน โป่ง อืม อ่าน้องก็ทำได้เหมือนกัน โอ้ อ่าอ่าโอเคโอเค มันมายังไงอะลูกมันติด มันติดตูดมาเหรอ ดูดูดูคุณยายดูดู <laughs>
อืมอืม ดู เก่ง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  เออปูเอาอุ้มด้วยสิลูกเอาอุ้มด้วย เอาอุ้มด้วย เอาอุ้มด้วยเอาอุ้มด้วยใส่ขาลูกเดียวพอ ใส่ขาลูกเดียวอ่ะ อันนี้อุ้มด้วยเอาเร็ว อันนี้ ใส่ด้วยเอออุ้มด้วยใส่ขาด้วย อุ้มด้วยใส่ขาด้วย